ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมต้นซานเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมเออวันนี้นะผมผมจะพาทุกคนไปดูนี่เลยนะผมเห็นทุกคนเห็นปืนในมือผมไหมใช่ผมเป็นปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ระดับ mythic นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปเล่นให้ทุกคนดูนะพร้อมของแต่งเซตใหม่สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับผมนะคือเป็นปืนที่แบบสวยมากๆเลยนะผมเป็นแบบ skin คริสตัลนะทุกคนเออคือแบบโคตรเท่นะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูการแต่งปืนนะครับผมนะก็ได้มีของมาใหม่นั่นเองนะผมไปที่เคสนั่นเองนะครับนี่เลยเป็นกล่องตัวละครตัวนี้เลยนะผมเป็นตัวละครมาเฟียนะครับผมเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าเท่มากๆมีแบบปิดตาข้างหนึ่งด้วยนะผมแล้วก็จะเป็นตัวของปืน เอฟ อาร์ ห้าหก นั่นเองนะครับผมค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวของปืนโลคัสนั่นเองนะผมเป็นลายเหมือนแบบมีมืออะทุกคนเออมือเยอะจัดเลยอะดูดิลายค่อนข้างสวยเลยนะครับผมแล้วจะมีนี่เลยนะผมเป็นตัวของปืน เจ สามห้าแปด ลายเดียวกับตัวของ skin โลคัสเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับผมเป็นตัวของมีดเองนะผมหมูลายเดียวกันเลยโหโคตรเท่ทุกคนลายนี้ค่อนข้างเท่เลยนะผมแล้วก็ระเบิด อี เอ็ม พี นะผมนี่เฮ้ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะทุกคนระเบิด อี เอ็ม พี นี่คือเห็นได้ชัดเลยแบบถือมาปุ๊บโอ้โห ถือ อี เอ็ม พี ปุ๊บมือเต็มเลยทุกคนโคตรเท่นะครับผมแล้วจะมีตัวของ wingsuit เองนะผมเฮ้ยทำไม wingsuit อันนี้มันพาหลอนจังวะทุกคนดูดิแบบเวลาเรากาง wingsuit ใช่ไหมแล้วก็จะมีมือเหมือนมาจับเราอะทุกคนโอ้โหมันก็ชวนหลอนอยู่นะเนี่ยแล้วก็จะมีร่มเองนะผมร่มอันนี้มองเห็นได้ชัดมากนะผมอันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะทุกคนดูมองเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับผมนี่โอ้โหเท่จัดจัดแล้วก็จะมีนี่นะผมเป็นตัวของตุ้งติ้งลูกเต๋านั่นเองนะครับผมเหมือนจะเป็นลูกเต๋ากี่เหลี่ยมวะทุกคนยี่สิบเหลี่ยมเห็นมีเลขยี่สิบอยู่ตรงนี้ด้วยเอ้ย เออน่าจะใช่ทุกคนน่าจะเป็นยี่สิบเหลี่ยมอ่ะโอ้โหเหลี่ยมโคตรเยอะเลยทุกคนแต่ก็สู้ต้นซาไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ใช่ละแล้วอย่างสุดท้ายนะผมจะเป็นตัวของสเปนเองนะผมนี่เป็นลาย skin สเปนเองนะผมบอกเลยว่าสวยจัดจ้านะทุกคนเป็นแบบภาพปิดตาแล้วก็จะเป็นเหมือนอ่าเหมือนมีของเหลวอะไรทุกคนเออโคตรเท่นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับของในกล่องนะครับใครอยากจัดตัวละครเท่ๆนะผมมาเฟียยากุซ่าอย่างเงี้ยทุกคนมาจัดกันได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัว เอฟ อาร์ ห้าหก มาจัดกันได้นะครับผมนะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะผมสิบกล่องเพียงหกร้อยเจ็ดสิบห้า ซี พี เท่านั้นนะครับใครอยากสุ่มมาสุ่มกันได้นะครับผมนะใครที่อยากเติมเกมคมๆนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena เองนะผมบอกเลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแล้วก็โบนัสเยอะมากๆเลยนะผมใครอยากจัดไปจัดกันได้ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม ของ Garena เองนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะผมผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกันคุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจ สามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผมมาทุกคนก็มาดูตัวหน้า loadout ปืนของ เอ เค สี่สิบเจ็ด ระดับ mythic กันเลยนะผมนี่เลยดูเอฟเฟกต์นี่นี่ต้องโชว์นี่แม่ทุกคนคือแบบโคตรเท่ออกเป็นคริสตัลแล้วก็ระเบิดแตกดังโว้โอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็จะมีแบบเอฟเฟกต์สังหารเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมนี่บอกเลยว่าสีม่วงนี่โคตรสวยทุกคนดูแปด kill ปุ๊บ นี่อ้าวหก kill ไม่ใช่แปด kill นะผมนี่เท่เกินปุยมุ้ยอันนี้แปด kill นะผมโอ้โหโคตรสวยนะครับผมสวยแบบสวยจ้าแล้วทุกคนนี่เลยก็มาดูกันหน้า loadout ปืนกันเลยนะครับผมนี่เลยก็คือของแต่งเซตนี้จะเป็นในทางของสายนิ่งนะทุกคนคือแบบยิงนิ่งคุมง่ายนะครับผมแต่ว่าขึ้น scope ช้านะแต่ว่าปืนกระบอกเนี้ยทุกคนมันจะเหมาะสำหรับการตั้งรับเราเลยไม่ต้องสนเรื่องอ่าขึ้น scope ไวสักเท่าไหร่นะครับผมนะ ก็แรกนะผมใช้เป็นตัว grip ตัวนี้เลยนะผม จี อาร์ ยู Combo Grip ตัวนี้นะครับผม grip ตัวนี้นะจะทำให้เราเนี่ยทุกคนแม่นยำขึ้นเมื่อเล็งยิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเพิ่มระยะ damage นะครับลดแรงดีดแนวตั้งและแนวนอนนะครับผมและเก็บเสียงด้วยนะครับก็คือถ้าเราใส่ grip ตัวนี้ไปนะผมเราจะไม่สามารถใส่ตัวของปากกระบอกปืนได้หรือไม่สามารถใส่ตัวใต้ลำกล้องได้นะครับผมนะก็คืออันนี้อันเดียวคือสามารถเหมือนเราใส่ grip กับเก็บเสียงไปพร้อมกันเลยนะครับผมเออ ต่อไปนะครับผมคือตัวไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นนะผมเคลื่อนที่ไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเคลื่อนที่ขนาดเล็กเนี่ยไวขึ้นนะครับ ต่อไปนะผมคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ อย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวของนี่เลย Extended Mag B นั่นเองผมเราเน้นกระสุนเยอะไว้ก่อนนะเราไม่ได้วิ่งยิงนะครับผมถ้ายิ่งตั้งรับยิ่งต้องใช้กระสุนค่อนข้างเยอะนะผมได้ไม่ต้อง reload บ่อยนะครับ ต่อไปนะผมอย่างสุดท้ายนะคือตัว grip เพิ่มความแม่นยำนั่นเองนะครับจะเพิ่มความแม่นยำให้เราเนี่ยถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเห็นไหมทุกคนดูตรง stat นะครับคือ stat เนี่ยมันจะพุ่งมาในเรื่องของความแม่นยำนะครับผมลองมาคือควบคุมลองมาคือระยะยิงนะครับแต่ว่าเรื่องความคล่องตัวจะลดลงไปนะผมแต่ว่ามันไม่สำคัญเรื่องนั้นอยู่แล้วนะเพราะเราเป็นสายที่แบบเน้นตั้งรับเป็นซะส่วนใหญ่นั่น support นะครับผมเออก็ไปเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่านะผมว่าปืนมันจะเดือดขนาดไหนนะทุกคนนี่เดี๋ยวให้คิดตันระเบิดอีกทีนึงก่อนปึ๊บโบ๊ะอ้าวไม่โบ๊ะเออสวยเกินก็เดี๋ยวไปดู gameplay ผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าในเกมมันแล้วนะครับผมผมได้เป็นตัวเฮงนิยานเองนะครับผมมาเอาระเบิดปาไปก่อนเห็นไหมทุกคนคือแบบโอ้โหเห็นปะปืนมันค่อนข้างจะสวยเลยนะผมมาโผล่เปล่า จะโผล่มาไหมไม่โผล่นะไม่มีตัวเลยว่ะทุกคนเอ้ยตัวหนึ่งบีตายตายเอาอีกตัวตายอีกโอ้มาอีกตัวหนึ่งตายอีกเห็นไหมคือแบบปืนมันสวยมากเลยนะผมแล้วก็ดูทุกคนตรง scope เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันจะมีเป็นตัวของขีดกระสุนเห็นไหมทุกคนเห็นปะมันจะเป็นตัวของขีดกระสุนอยู่นะผมเออคล้ายๆกับตัวของ เอ็ม สิบสาม นะครับผมแล้วท่า reload เนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะผมแต่ตัวนี้มันจะแบบค่อยๆออกมาใช่ไหมแต่ เอ็ม สิบสาม จะประกบใช่ไหมทุกคนเออค่อนข้างสวยเลยนะผมตายเลยว่าแล้วของแต่งเนี่ยทุกคนไอตัวลำกล้องปืนชิ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่งเลยนะผมสำหรับไอลำกล้องปืนที่ตัวใหม่นะทุกคนค่อนข้างจะนิ่งใช้ได้เลยนะผมไป บี บีเอาดิเอาดิเอาไม่ตายเออตายเถอะบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ตายโคตรสวยนะทุกคนไหนจะมาทางไหนอีกเอาระเบิดปาดักก่อนเดี๋ยวเป็นนะเหมือนทางบนจะมาเอ้ยไม่มาเนี่ยตรงนี้ตายหนึ่งทางไหนอีกทางไหนอีกอืมไม่มาคือผมฆ่าไปไม่กี่ตัวเองนะทุกคนดูเอฟเฟกต์เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะผมโคตรสวยทุกคนฆ่าไปประมาณหกตัวนะทุกคนเออคือแบบเอฟเฟกต์สวยจัดๆอ่ะอืมมาอีกตัวตายโอ้โหแล้วก็ไอ้ตรงป้ายชื่อนี่โคตรเลทท่อทุกคนดูดีอืมเกิดปุยมุ้ยนี่ไหมถ้า reload คือแบบเท่จัดอ่ะทุกคนนี่เอาดิเอาดิโอ้โหคือ scope มันค่อนข้างจะมองง่ายเลยนะผมมาเด้อยู่ไหนอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าไม่มีเอ้ยตัวหนึ่งตายไปดิไม่เปล่าเหมือนจะมานะทางเนี้ยอืมไม่มาเอ้ย ได้ยินเสียงเท้าเดี๋ยวเพื่อนจะมากองกันทำไมล่ะโอ้โหวิ่งกลับเลยเพื่อนมากองกันเฉยทางนี้เข้าไหมไม่เข้าอ่ะทุกคนไปบีก่อนผมเข้าบีก่อนเลยผมเข้าบีก่อนเลยอยู่ไหนวะอืมบีไม่มาเหรอเดี๋ยวผมดักตรงนี้แหละทางนี้ต้องมีคนมานี่ไงตัวนึงเอาดิตายไปหนึ่งไม่ก็ป้าวันนึงผมขอปล่อยป้อมปืนไว้ตรงนี้ก่อนผมว่าเขาต้องมาอีกแป๊บนึงนะผมขอเปิด Predator ก่อนละกันดักเขาก่อนนี่ไงโอ้โหตัวนึงเน้นๆนะเน้นๆไปอ้าวเกิดปุยมุ้ยไหนจะมาทางไหนอีกโอ้โหแล้วทุกคนดูดิคือแบบปืนมันค่อนข้างจะสวยเลยผมสำหรับปืน เอ เค กระบอกนี้นะตายไปแล้วก็เวลาเรายิงเนี่ยกระสุนเวลากระสุนปอกกระสุนออกมาเนี่ยคนก็คือมันจะเป็นเหมือนคริสตัลนะทุกคนเออคือแบบโคตรหล่อเท่ทุกคนไหนโผล่มาทางไหนเอ้ยตัวนึงตายหนึ่งไปไหนอยู่ไหนอีกไม่โผล่นะไม่โผล่เอ้ยตัวนึงตายไปโอ้โหดูเก็บสองไปทุกคนคือปืนมันค่อนข้างนิ่งเลยนะผมสำหรับของแต่งชิ้นนี้นะทุกคนแล้วเก็บเสียงด้วยแล้วก็มีกิฟล่างให้ด้วยนะทุกคนดูโอ้โหเกินปุยมุ้ยรีบเกิดรีบเกิดมาผมว่าทุกคนเซตของแต่งนี้นะผมมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบอ่าตั้งรับอะไรพวกนี้นะผมบอกเลยว่าตัวของลำกล้องปืนอันนี้คือตั้งรับได้ดีมากเลยนะผมเพราะปืนมันนิ่งนะแต่ว่ามันแลกกับอาการที่มันค่อนข้างซูมช้านะคนเห็นปะคือระยะใกล้ถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้นะผมแต่ว่ามันซูมช้านะทุกคนนะมันค่อนข้างช้านะแต่ว่าถ้าเป็นแบบแนวตั้งรับอะไรพวกนี้ทุกคนมันค่อนข้างจะใช้ได้นะผมเห็นไหมดูตอนเดินทุกคนปืนสวยมากเลยนะผมนี่ผมไม่ดิเฮ้ยมีโผล่อยู่ไหนวะนี่เห็นไหมทุกคนดูตอนเดินดิคือแบบปืนโคตรสวยอะอยู่ไหนวะผมว่าตรงนี้ต้องมีแน่เอ้ยเนี่ยตัวนึงเอาดิ สู้แม็กเทนไม่ได้ทุกคนนะโหยังไงมันก็สู้ไม่ได้ดีแม็กเทนนะเฮ้ยนั่นมันแม็กเทนนะเกิดปุยมุ้ยก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์เจ็ดสิบห้าต่อห้าสิบเจ็ดนะครับผมเออห่างกันเยอะค่อนข้างเยอะอยู่ทุกคนนะค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับผมเออมาตัวซ่าบอกเลยว่าพร้อมบวกจัดไปเลยไปเลยจังหวะนี้ ผมว่าผมขึ้นมาดักตรงนี้ก่อนเลยปึ๊บเอาคอนดักไปเดี๋ยวทางนี้จะมาไหมเปิด ยู เอ วี ไปก่อนทางนี้มาเปล่าไม่มานะไม่โผล่โอเคไม่โผล่โอเครู้เรื่องไปทางนี้เอ้ยเอ้ยข้างบนโอ้โหนี่เพื่อนตกใจหมดเลยเกินไป สะดุ้งเลยนึกว่าฝั่งเขาขึ้นมายืนแล้วเอ้ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาดิโอ้ยสองตัวสองตัวเก็บได้ตัวเดียวทุกคนเห็นไหมคือปืนมันค่อนข้างที่จะยังไงทุกคนอ่าโยกช้าด้วยนะครับผมเออมันค่อนข้างจะโยกช้าด้วยนะครับผมแต่มันนิ่งเห็นไหมทุกคนคือมันค่อนข้างนิ่งเลยนะครับผมอยู่ไหนผมมาดิอืมผมมาเราเห็นนะเราเห็นนะโอ้แล้วผมจะหลบทำไมวะเนี่ยผมใส่ perk มาอ้าวตายไปดิหืมบอกบอกเลยว่าต้องซ่าไม่กลัวหรอกป้อมปืนนะเอาดิเอาดิอุ้ยเขาเจ็บอ่ะทุกคนเขาไม่ตายมาเอาปืนไฟเข้าไปเผาปื๊บไม่โดนอุ้ยตายหนึ่งว่ะทุกคนแต่ว่าผมโดน molotov อัดหน้าโอ้โหเหลือเชื่ออย่างเราก็ได้ kill อย่างนั้นก็ได้ kill อยู่ทุกคนเออมาเด้มาเด้อยู่ไหนครับวัยรุ่นอยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มาเฮ้ยทางมันจะมาทางไหนวะเอ้ยบีสองตัวตายหนึ่งปุ๊บเอาดิตายต่อตามโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบตายเกือบตายเดี๋ยววิ่งไปดักบีเลยจังหวะนี้เดี๋ยวปุ๊บกระโดดขึ้นมามาเปล่าทางนี้เอ้ยไม่มาเหมือนจะอยู่ในบีเอ้ยตกตัวตรงนี้เดี๋ยวตายหนึ่งอีกตัวไปไหนวะเหมือนในบีจะมีตัวหนึ่งนะ ไม่ออกมาวะตัวในห้องเนี่ยเอาดิตายไปโอ้โหวิ่งกลับมาก็ตายไปดิครับจะมาอีกเปล่าทางเนี้ยเอ้ยหลังมาเฮ้ยตัวนี้หลายรอบแล้วนะตัวแม็กเทนเนี่ย <laughs> หลายรอบแล้วนะโอ้โหตัวเนี้ยเปิด ยู เอ วี ไปก่อนไปเฮ้ยบีอย่าเพิ่งเสียโอเคเพื่อนน่าจะอยู่นะตอนเนี้ยวิ่งไปลอยต้นซ่าเดี๋ยวทางนี้มันจะมาใน ยู เอ วี ทำไมมีตัววะโอ้โหวิ่งไปไหนแล้ววะน่ะเฮ้ยตรงนี้ไงตรงนี้เอาดิไปไหน วิ่งไปไวเกินบางทีอ่ะโอ้โหวิ่งไปอย่างไวเลยทุกคนเฮ้ยบีบีอย่าเพิ่งเสียเอาดิเอาดิตายหนึ่งไปเหมือนจะมาอีกโอ้โห smoke ใครครับเนี่ยดูท่า reload โคตรตึงท่า reload ตึงจัดเอ้าโอ้โหผมไม่เห็นได้ไงวะทำไมผมไม่เห็นว่าเขาอยู่บนห้องอ่ะทุกคนแทบจะขี่คออยู่แล้วผมยังมองไม่เห็นเลยอะไรครับเนี่ยคือปุยมุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมาตัวนึงยิงกดเลยต้นซ่ายิงกดกระสุนต้นซ่าเยอะไม่โผล่มาต้นซ่าช้าเลย no scope เข้าไป มาจากไหนวะทำไมผมไม่เจอเขาวะโอ้โหนอนอยู่นอนซะเนียนเลยอะไรครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเหมือนซีจะมีตัวไป เดี๋ยวนะเพื่อนเอา เอ ได้เพื่อนเอา เอ ได้ต้องได้แล้วแหละตรงนี้ตัวนึงตายหนึ่งไปมาดิผมมาดิผมมาผมมาอยู่ไหน ไม่โผล่แปลว่าเขาน่าจะเกิดซีแล้วนะตอนนี้ทุกคนใช่ไหมเอ้ยทำไมตรงนี้มีสองตัวตายไปดิโอ้โหโผล่มาทำไมล่ะจะวัดกับ เอ เค ระยะไกลมันแบบมันเร็วเกินไปโอ้ เอ เค นี่มันแบบโคตรสุดในระยะกลางไกลอะทุกคนบอกเลยอยู่ไหนผมมาเอ้ยตรงนี้แต่ระยะใกล้สู้เขายากนิดนึงนะทุกคนเออมาได้ไหนผมมาให้หมดกระโดดมาปุ๊บไม่มีนะโผล่มาตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ระยะใกล้อ่ะโผล่มาตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ระยะใกล้อ่ะอยู่ไหนวะเฮ้ยเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ยทุกคนกระโดดขึ้นมาปุ๊บไม่มีคนเลย ก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยสามนะทุกคนเออนี่ดูต้นซามันหล่อเท่หล่อตึงจริงๆเลยว่ะทุกคนเกินปุยมุ้ยนี่ช็อตนี้เก็บไปตั้งกี่ตัวนี่เป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเวอร์ทุกคนอีกช็อตนึงอีกช็อตนึงมุมเดียวกันเลยเอ๊ะทำไมมุมนี้มันคุ้นๆอ๋อโอเคคนคนละช็อตคนละช็อตทุกคนเออ ก็ไปเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ผมกันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่า เอ เค เนี่ยคือมันสุดจริงๆอ่ะทุกคนคือแบบ skin สวยด้วยนะทุกคนเออผมก็ได้แต้มทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเอานี่เต้นโชว์ไปหนึ่งทีเอ้าเกิดปุยมุ้ยไปผมก็ได้ kill เท่าไหร่กันเอ่ยผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดยี่สิบแปด kill นะทุกคนโอ้โหสุดเกิน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่า เอ เค เซตนี้เซตนิ่งเล่นดีไหมนะผมบอกเลยว่าถ้าเป็นตั้งรับแบบตั้งรับจริงๆไม่เน้นวิ่งยิงนะครับผมเออบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้อยู่ง่ายมากนะผมบอกเลยว่ามันเป็นปืนที่แรงและ damage ดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วเสริมมาด้วยเรื่องของความแม่นยำอีกเนี่ยทุกคนคือมันค่อนข้างแจ่มแมวเลยนะทุกคนเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงเลยแหละทุกคน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับผมเออบอกเลยว่าสายตั้งรับลองเอาเซตนี้ไปเล่นกันดูนะผมบอกเลยว่าโคตรยอดเยี่ยมนะทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบายฟิล